ทานนะครับ ให้พ่อแม่ปู่ย่า ยายตาได้หมดเลย ไม่ใช่แค่ให้ย่านะครับทุกคน ใครที่อยากจะจัดจัดเลยครับ วันนี้โปรดีมากๆ จากปกติที่เป็นข้างกล่องนะ ข้างกล่อง 490 วันนี้เหลือแค่ 500 เอ้ย
บอส
แปลกๆเหลือ 159
แปลกๆครับ ถูกต้องครับ 159 บาทครับ
อ๋อเหลือ 159 นะครับทุกคน
แฟนคลับบอกว่าสั่งแล้วค่ะจะให้ย่า
โอ้
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ย
ใครที่อยากจะนั่นแหละ ให้ย่าก็จัดเลย บอกชงให้ย่าด้วยนะทุกคน
ชมให้ยาด้วย
ใช่
เขาขำเขาขำบอสบอสชวนยิ้มเออ
อ๋อเป็นคณะแล้ว ตอนนี้ตั้งคณะแล้ว
แม่ค้าอะไรนี้น่ารักมากค่ะ
สวัสดีครับมาครับ
ครับ
นี่
แม่ค้าเรียบร้อยดีมากค่ะ
<laughs> มีกี่ซองครับ7ซองนะครับทุกคน1กล่องมี7ซอง159 1กล่องมี7ซองซื้อไปสัก4กล่องทานเดือนหนึ่งก่อนใช่
ถูกต้องครับ
ทานหนึ่งไปลองก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าแบบเขาเรียกไงดี ร่างกายหรือแบบว่าผิวเอยอะไรเอย
ใช่ครับ แต่จริงๆอ่ะบอส
ครับ
หนึ่งอาทิตย์ก็คือลองจับผิวเลยครับว่านิ่มลื่นไหมว่าผิวแบบเนียนขึ้นไหมแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบอิ่มน้ำขึ้นไหมอันนี้คือพี่ท้าลองเลย จริงๆใช้คู่นี่คือปังมากครับ
และยิ่งใช้คู่ ทา
อันนี้ทานะครับ
ทานกับทา
ถูกต้องครับ
ครับผม ใครที่อยากจะจัดนี่คือต้องบอกว่าใครอยากผิวดีแบบแม่ค้านี่ตัวนี้เลย คือแม่ค้าผลิตเองทานเองนะทุกคนใช่
ถูกต้องครับ
ทานช่วงไหนดีทานช่วงท้องว่างใช่ไหม
ตอนท้องว่างครับตอนท้องว่างเลยครับ
ให้มันดูดซึมนะครับทุกคนแบบว่าตื่นเช้ามาทานหรือว่าก่อนนอนหลังทานอาหารเสร็จสัก30นาทีค่อยทานก่อนนอนก็ได้แล้วแต่เลยใช่1 วัน
รอสบู่ค่ะ
เพราะ ฮะ
เฮ้ยอ๋อเรายังไม่ได้เปิดสบู่เลยเพราะว่าสบู่ราคาเต็มคือราคาแรงมากเดี๋ยวลดให้เฉพาะอะไรนี้ละกัน มีแค่เท่าไหร่ที่รัก เอาแบบ เอาใครที่แบบว่าอยากแบบผัดผิวดีกว่าตัวนี้เป็นตัวผัดผิวเปิดผิวเวลาลงครีมเห็นผลดีมากทุกคนถ้าใช้ตัวเซตนี้ก่อนนะ
มา
อะ
เข้าครัวให้หน่อยครับ
อะไรคะ
เจ้ากระทะครับ
ทำไมคะ
ผัดผิวครับ
โอ้
ฮัสซ่า
ช่องน้องวิวช่องไหนคะ
ช่องซี
ไม่ใช่ครับอ่านมั่วนะครับ
อะไรครับ
จริงจริงจริง
ช่องน้องหวิวเนี่ย คุณอ่านภาษาไทยตกนะเนี่ย
น้องหิว
เนี่ยคุณไม่เชื่อเนี่ย
แอดมินจะแย่แล้วค่ะ
ช่ องน้องหวิวช่องไหนคะ
เครียดเลยครับทุกคนเครียดเลยครับ อ่ะรีบ
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องนะคะลูกค้าเอ้ยทุกคนค่ะ CEO VY นะคะหรือว่า search ไปว่าแม่วิววี่ก็ได้ครับก็คือละคัรับ
คร บก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
บอ
ได้นะ
ส
ฝากช่องมันเป็นช่วงสุดท้ายไงเราก็บ๊ายบายแล้ว
รีบมากเลยอ๋อ อ่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นสบู่เปิดผิวแล้วกัน
อ่ะต่อเลยใช่ไหม งั้น
เขาถามว่าน้องบอสวิวจริงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
น้องบอสวิวจริงไหม
วิวคืออะไรอ่ะ น้องบอสวิวคืออะไร
ใจวิวหรือเปล่า
อ๋อใจวิวเหรอ
น้องฟ้าตอนนี้โปรล้างสามยังไม่ได้ทำเนาะ
ยังครับ
ยังเนาะอ่ะตอนนี้ทุกคนเห็นราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะตอนนี้เราอยู่ตัวไหนก่อน ไปตัวนี้เลยใช่ไหม โอเค
ไม่คอลลาเจนจะหมดแล้วลูก
เฮ้ยทำไมคนนี้เขาหล่อวะหล่อ
โอเคฮะจะหมดแล้วเหรอ
คอลลาเจนขออีก20บ้านเดี๋ยวปิดตะกร้าแล้ว
อี20 บ้านเดี๋ยวพิจารณานะทุกคน แม่วิววี่ถูกต้องครับถูกต้อง search เข้าไปเจอเลยนะ
คอลลาเจนจะหมดแล้วนะครับทุกคนอีก20บ้านนะน้องว่าปัตตะกร้าหน่อยลูก อร่อยมาก อะไรครับ
แบบ
เขากำลังจะทำโปรให้เขาขึ้น259
อ๋อไม่ไหว
เมื่อกี้ หน้ามืดเมื่อกี้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไอ้
อย่าดมอย่าดม
ป่ะไป ตกใจเฉยกู
ไม่มานี่มา
เฮ้ยเขาวิ่งอะไรกันได้
นึกว่าอีกแล้ว
เอานั่ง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 
ไม่ มัน
เธอเต้นแรงหรือเปล่า
นิดเดียวแค่ตกใจเฉยคิดว่าไอ้นี่
บอกแล้วว่าอย่าเต้นเยอะ
เธอเต้นแรงเกินไปหรือเธอไม่ค่อยได้เต้น
บอกแล้วว่าอย่าเต้นเยอะ
ค้างเหรอโอเคโอเค
เอาเรื่อง
เอา
สบู่หวี
ยังไม่ได้ใช้
2 ขวดใช่
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ใช้เพิ่งซื้อมา
คืออะไรอ่ะ
เพิ่งซื้อมา
ดม
อ๋อขอบคุณ
ครับ
ได้เลย
ครับสบู่หวี2 ขวดคืออะไรอ่ะ สบู่หวี
อะไรสบู่หวี
สบู่ได้2 ขวดเหรอ
ใช่ครับ
สบู่หวี2 ขวดใช่ไหมคะในตะกร้าเดียวกัน
แฟนคลับรีบพิมพ์แฟนคลับรีบพิมพ์
ตอนนี้โปรล้างสารที่เท่าไหร่ครับ259เนาะ
259ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดนะมา
โอเคยังไม่ขึ้นอันนี้เนาะยังไม่ขึ้นอันนี้คอลลาเจนอยู่ใช่ไหม
เอาน้ำไหม
โอเคโอเคโอเค อย่าพิมพ์ตัวเลขฮะพิมพ์ได้พิมพ์ได้
ได้ ทุกคนตอนนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ
โปรตอนนี้ยังไอโปรยังตอนนี้ 259
อ๋อมี 2 ขวดใช่ไหมคะในตะกร้าสบู่
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับสักครู่สักครู่
ใช่ครับ อ่ะ
ตอนนี้เหลือคอลลาเจนอยู่ใช่ไหมหรือว่าเราจะไปตัวสบู่เลย
ได้ไหม ไปสบู่เลยครับเพราะว่าคอลลาเจนจะหมดละ
ไปสบู่เลย มาเริ่มเลย
เอา259
คืออย่างนี้ที่มี2 ขวดเพราะว่าตัวนี้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นสบู่เปิดผิวนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นโดสจะเป็นหัวเชื้อ
เป็นหัวเชื้อใช่ไหมเอาเป็นโดส
นะครับเทตัวหัวเชื้อใส่ลงไปในนี้แล้วก็เขย่าแล้วก็ใช้ทุกครั้งที่อาบน้ำขี้ไคลหลุดดีมากน้องบอส
ใส่ในนี้ ครับผม
ตัวนี้เป็นสบู่เปิดผิวนะคะทุกคนค่ะมันเหมาะกับคนที่ดำแดดคล้ำแดดไม่แดดผิวแบบผิวดื้อครีมผิวตันครีมผิวขาวช้าขาวยากอันนี้คือเหมาะมากๆอันนี้คือพี่ใช้ตลอดใช้ดีมากน้องบอสขี้ไคลหลุดดีมาก
อันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
บอสบอสลูก
อ๋อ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 
พี่ถามผม
ขี้ไคลอ๋ออ่ะ
ครับอ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่ถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทุกคนดูบอส
สรุปคือยังไงเนี่ย พี่ถามผมผมจะรู้ไหมเนี่ย
เอา แล้วสรุปขี้ใครคะ ขี้ใครหลุดดีมากครับทุกคนค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรนะขี้ใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ข้าวขี้ใครครับทุกคน
อ๋อครับ
ไม่เราแบบ เรียวๆไงเรียวๆไง
โอเคอุ้ยคอลลาเจนหมดแล้วคอลลาเจนอีกไหมครับ
ได้ครับมันกินเกินขนาดได้ใช่ไหม
อันนี้2 ซองใช่ไหมครับ2 ซองมากสุด4 ซอง
อ๋อต่อวันใช่ไหม
ต่อวันครับก็คือแบบเข้มข้นเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าพี่กินวันละ4ขำขำ
เขาบอกว่าอยากหาอะไร
สี่แก้ว เอาพี่บอกอยากวันละสี่
4 ซอง
อ๋อสี่ซองสี่ซอง
4 ซอง
โอเค
วิ เราตอนแรกน้องเข้ามาเราบอกว่าน้องบอสอยากเก่งนะครับน้องบอสตามสบายนะครับโอ้โห
เก่งแล้วเหรอครับ
ใครจะไปคิดว่ามันจะสบายขนาดนี้คะ
มาครับมา
บอสรั่วมาก มาครับ
อ่ะตอนนี้คือเป็น
บอสเทเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สบู่เปิดผิวครับ
เป็นสบู่ใช่ไหมตัวข้างใน
ครับสบู่จะมี 5 สี5สูตรแล้วก็5กลิ่น
เห็นไหมสีสวยด้วย เพื่อนมาห้องนี้เพื่อนขโมยกลับได้เลยเนี่ย หอมด้วยมันสวยมันสวยครับมันสวย
ก็หอม อ่ะ น้องบอสเทนี้ใส่ลงไปเลยครับ
ได้ครับ โอ้กลิ่นหอมมาก โอเค
ทุกคนตอน
เขย่าเหรอ
นี้อุ้ย เขย่าครับตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
259 บาทครับ
259ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บอสอยากให้เท่าไหร่ครับ ยิ้มยิ้ม
<laughs>
ทุกคนอยากได้เท่าไหร่ครับอ้อนน้องบอสเลยครับอยากได้เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ ประมาณนี้นะเท่หมดเลยไหม
ได้ 2ขวดพอแล้วครับ
โอเค
โอ้โห เดี๋ยวคนนั้นบอก101พัก เดี๋ยวคนนะลูก
159 129 199 101 99โอ้โห
199
คือไม่ให้อะไรเลยสิแค่ขวดก็หมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่ดูเอเดี๋ยวให้คุณแม่ค้ากับคุณตีพิจารณาราคาก่อนว่า เหมาะสมเท่าไหร่
อ่ะ
จากผลโหวตครับจากผลโหวต ต้องเขย่าใช่ไหม
เกี่ยวครับ259 บาทน้องบอสว่าอยากให้เท่าไหร่ครับอ่ะในใจในใจในใจ
เอางี้เดี๋ยวให้นวัดเต้นเขย่าให้ดู
โอ้โหราคานี้ก็ต้อง
บอสเต้นหน่อยลูก
เขาบอกว่าอยากเห็นน้องบอสเต้นเขย่าขวดครับ เย้
เพลงเบาไปเพลงเบาไป
อย่าไปหาทำงี้ที่บ้านนะครับทุกคน แม่ถีบได้อยู่
โอเคครับ
สั่ง เอาสัก180
ได้ครับเอาตาม
180
เอาทุกคนโอเค180เป็นไงบ้างครับ
180เป็นยังไง
180 180แพงไปหรือเปล่า180อันนี้ไปหรือเปล่า
เอาไงเอาไงเอาตามเอานี้แบบ
ไหนลองดูชาวบ้านก่อน 180โอเคไหม
ให้น้องเลยครับ
แฟนคลับบอกว่าสบู่น่าใช้อยู่แล้วน่าใช้หนักกว่าเดิมอีกต้องเต้นด้วย
อ๋อ เอามีคนขอ159 159ได้ไหมครับ159
น้องบอส ว่าไง159
159โอเคไหม
ให้หน่อยน้องบอสบอกเลย
อ่ะงั้นขอเป็น159ครับทุกคน
โอเค
159 นะ159วินี่ เขียนขอเต็มเลย159คูณ10เนี่ยหมายถึงว่ามีคนเขียน 159เต็มเลยใช่
อ๋อ โอเค
โอเคลดไปอีก
อ่ะงั้น
159
จัดที่
159 บาทครับ
159นะครับทุกคน
เปิดตะกร้าเลยครับ
โอเคครับ มาเปิดตะกร้า159ไหนเดี๋ยวเราปักขึ้นให้ อุ้ยหมดไปแล้วเหรอ
ก็คืออะไรรีวิวซิ
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวรอ
ไม่ลง
เติมครับที่รักรอเติมค่ะปักหมุดเลยค่ะ
ครับผม อ่ะขึ้นให้แล้วนะครับปักหมุดให้แล้วเตรียมกดกันได้เลยนะน่าใช้มากๆทุกคนหลากหลายหลากสีด้วยเห็นไหม
มาแล้วค่ะ
เหมือนแบบ เหมือนอะไรเหมือนมะม่วงหั่น
โอ้ย
มะม่วงแบบน่าทานเลยทุกคน
ถ้าน้องบอสเต้นพี่จะซื้อค่ะอ้าว
อ้าว
เอาไงคะ
ไป159 บาท
บูธค่ะบูธ ไปค่ะ
เต้นเขย่าอีก
อย่าลืมกดนะจ๊ะ159
อ่ะโอ้ย
พอใจยังจ๊ะ นี่นะครับกดเลยนะครับตัวนี้เป็นสบู่ยังไงบ้างครับใช้ไป
เป็นสบู่เปิดผิวเร่งผิวขาวนะคะ
ครับผม
ทุกคนใครที่ดำแดดดำมากขาวยากตัวนี้ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ใช้ตัวโลชั่นตัวที่มีก็ได้มันจะช่วยเปิดผิวทำให้ตัวโลชั่นที่เราใช้น่ะซึมไวขึ้นแล้วก็เห็นผลไวขึ้นครับ
อ๋อคือตัวนี้เป็นตัวเปิดผิวเพื่อที่บำรุงต่อ
ถูกต้องครับ
ได้ล้ำลึกอีก
ถูกต้องครับแล้วก็ ขี้ไคลหลุดดีมากนะครับ ทุกคน ขี้ไคลหลุดดีมากครับที่รักใครที่แบบว่าไม่ค่อยขัดผิวแต่ว่าเป็นผิวแบบผิวบางแล้วอยากได้การผัดผิวอยากได้แบบเร่งขาวอะไรเงี้ยตัวเนี้ยขี้ไคลหลุดดีมากนะครับเด็กใช้ได้ครับที่รักตัวนี้เด็กใช้ได้ค่รับ
ครับผม อืม ใช บางคนแบบว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยชอบขัดใจ งั้นเราไม่เอา
ไม่เอา
เราไปขัดผิวดีกว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ ซื้อตัวนี้แล้วไปขัดผิวดีกว่าทุกคนใครที่เจอคนขัดใจตัวนี้เลยหนีไปขัดผิวดีกว่า
ทุกคน อ่ะ มีค่าส่งไหมคะอุ้ยจาก259เหลือ159นี่คือลดไป 100 นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็ต้องมีนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
แฟน
นิด
อุ้ยผม
คลับบอกว่าหัวใจจะ
นึงครับ
ใช้กับ
วายขออีก
ใช้กับฮะ เขามีแต่คนแบบกำลังจะแบบไม่ดีแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับอันนี้ผมจะเอาอีกเอาอีก
เอาอีกแฟนคลับบอกเอาอีก
อันนี้คือใช้กับหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้เป็น ตั้งแต่คอได้เนาะ ผิวตัวใช้ผิวตัวนะทุกคน
อยู่ตัวครับ
แม่ค้าน่ารักน้องก็ดูสบายใจดูแล้วมีความสุข
เออไม่ตอนแรกเดินเข้ามาอย่างนี้เลยครับ
เออ
ดูตื่นเต้น
<laughs>
ก็เลยบอกว่าบอสอย่าเก่งนะครับโหพอไม่เก่งเท่านั้นแหละโว้
ยาวๆไหลๆ
ยาวๆไหลๆเลยครับ
ใช่ มีค่าส่ง29 บาทจ้าอ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยถูกมากถูกมาก
อุ้ยถูกมากถูกมากถูกมาก
มาเอวมาเอวเขาบอก
ใช่ อ้าว
มาเอวมาเอวเดี๋ยวก่อนเหลือกี่อันครับ
เลยห้าเซตห้าเลย50เซตสุดท้ายครับ
50 เซต โอ้เหลือ5เซตนี่คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเอ้าน้องร้องเลยเนี่ยน้องช่วยพูดเลยเนี่ย
มุกเยอะ
เออ
5 เซตเอ้ย50เซตสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะ 50 เซต
เขาบอกตามมาจากช่องแม่วี่
จริงครับ
สินค้าแม่วิวใช้ดีทุกตัวครับรับประกัน
โอ้
จากผู้ใช้จริง
จำหน่ายหมดแล้วครับ
ฮะ
จ้ะ
จำหน่ายหมดแล้ว
ฮะ
ทุกคนครับหมดนะครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ตะกร้าสินค้าหมด
หมดแล้ว ตะกร้าแตกอีกแล้วเหรอ
Number one ค่ะ
หมดทุกคนอ่ะ
แล้วทุกคนก็แคปไลน์ที่เป็นผมผิวคนละสี อยากกินคอลลาเจน
อยากกินคอลลาเจนอ่ะได้ครับมา
ใช่ ได้ครับเอาเอ้ยมาชงข้างนอกข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับมานี่เดี๋ยวพี่จะมา ทุกคนหมดใช่ไหมที่รัก
บอสแก้วนี้ไหมแก้วนี้ไหม
หมดครับ
อันนี้ก็ได้
หมดใช่ปะ
เดี๋ยวรังอันเดี๋ยวเราไล่เป็นตัว
งั้น
อื่นก่อนเดี๋ยวนับสต็อกอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเหลือเท่าไหร่บ้าง
ได้ครับ เดี๋ยวไปเช็คสต็อกใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้
ได้ครับ
ใครจะเอาสบู่เปิดผิวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่าโปรนี้เยอะลดเยอะมากที่รัก
ใช่
ดีดีครีมมีเพิ่มไหมคะ
ดีดีครีมมีครับ
ฉายาบอสตะกร้าแตกไม่ได้มาเล่นๆแฟนคลับบอก
เออ
ขอลอง
อะไรลูก
เอาอะไรคะ อะไรคะ
อ๋อจะเอามาล้างผิวเล่นเฉย
โอ้ย
ลองดูลองดู
ๆอ๋อ เดี๋ยวหก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดอีกอยากให้เปิดตะกร้าอีก
อยากให้เปิดตะกร้าอีกจะเอาตะกร้าไหนกันดีครับ
อยากได้ตะกร้าไหนอ่ะเดี๋ยวลองเม้นต์มาหน่อย
เขาบอกว่าให้เต้นรอนับสต็อก
ไม่เต้นแล้ว
น้องเอวแบบ
ใช้เอวทุกวันเลยช่วงนี้
เออ
เต้น เต้นเต้น
อ๋อเต้นโอเคโอเค
เต้นเต้น
เต้นเต้นเต้น ตะกร้าแตกเพราะขายคำไปด้วย
อันนี้เราเติมได้กี่
อยากได้โลชั่น
มันมีได้แค่อย่างละ50ชิ้น
ครับ
งั้นก็
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกคนค่ะขออนุญาตเติมสต็อกไปแค่อย่างละ50ชิ้นนะคะนี่ก็คือหมดแล้วนะ
ครับ
เมื่อกี้กดได้139
139 บาท
โอ้
โอ
โอ้้
แม่ค้าเอาอะไรเนี่ย
รีบกดเลย
รีบกดเลยนะครับทุกคน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเติมให้นะครับเดี๋ยวให้น้องบอสปักให้นะอีกรอบนึงนะ
ใช่กดเลยเดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้
เอาล้างสารก่อนเพราะว่าโอเค
เอาเป็นตัวไหนนะครับตัว
สบู่เปิดผิวก่อนลูก
โอเคครับได้ครับ
เจลหน่อย
มาแจวอีกแล้วแจวทุกวัน
เมื่อกี้ไม่เห็นน้องบอสเขย่าสบู่
โอเคครับล้างสารอีก50เซตสุดท้ายครับ
มาค่ะ ชงคอลลาเจนให้น้องก่อน13ออเดอร์13คนกำลังสั่งซื้อค่ะ
เราจะแจวสักนิดหนึ่งแจวสักนิดหนึ่ง